สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนเสียงพิณมาพบพ้อกับพี่น้องอีกนะครับ คิดฮอด ฝากความคิดฮอดถึงพี่น้องนะครับ FC น้องธิดาลาว อาจารย์ภูศรีวิไลทางฝั่งไทย ฝั่ง สปป.ลาว ฝั่งพี่น้องทางยุโรป ทางอเมริกานะครับ เช้านี้มาพบพ้อกันนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กันคือเก่านะครับ เห็นคลิปของอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ เพิ่นย่างลงท่งไปยามมื้อเช้าเนาะ ฟังเสียงนกเสียงกาเพิ่นว่า ฟังเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา เขาเจ้ากำลังเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เห็นแต่ตอฟางตอข้าวนะครับ ที่มันเกี่ยวข้าวไปแล้ว เป็นบรรยากาศยามตะเว็นกำลังขึ้นยามมื้อเช้าครับ ตะเว็นขึ้นยามมื้อเช้า พระอาทิตย์สีทอง สีแดงนะครับ ยามมื้อเช้าแสงทองส่องมานะครับ เฮ็ดให้เกิดความคิดหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ สำหรับมนุษย์ สำหรับอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ เพิ่นก็คิดถึงเรื่องที่เพิ่นคิดถึงเรื่องทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้านเนาะ อีก 13 มื้อกำหนดสัญญากันเอาไว้นะครับ พี่น้องครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ การดำเนินชีวิตทางเข้าบ้าน ถ้ามันบ่สะดวกมันก็ยาก เพิ่นว่าต้องอ้อมต้องโค้งไปไกล นี่ก็อยากให้พี่น้อง FC นะครับ ทั่วโลกทั่วไทยนะครับ ที่ติดตามน้องธิดาลาว เพื่อความสะดวกสบายแน่นอนนะครับ บ้านก็คือหม่องพักหม่องเซาหม่องอาศัย ถ้าเส้นทางเข้าบ้านมันอยู่ไกลมันก็ลำบากไปอีก แต่ถ้าได้เส้นทางที่เพิ่นว่า ที่เพิ่นขอซื้อกับเจ้าของที่ที่ติดกันนั่นนะ ที่เพิ่นก็โอเคละ ตกลงกันในราคา แต่ว่าเนื่องจากว่าอาจารย์ภูนะครับ เฮาได้ฟังแล้วนะครับว่าช่องของเพิ่นถูกแฮ็กไปเนี่ย เงินก็สูญไปนำ หายไปนำ ก็บ่มีเงินจะมาจ่ายเขาตามกำหนดวันเวลานะครับ อีก 13 มื้อครับพี่น้อง ถ้าจั่งใดก็ให้พี่น้องเฮาซอยกันให้กำลังจิตกำลังใจเนาะ พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีนะ ที่เพิ่นอยู่ทางเมืองนอกเมืองนา เพิ่นก็อยากมาซอยมาหยังก็ขอให้สำเร็จเด้อพี่น้องเนาะ บ่อยากให้อาจารย์ภูเพิ่นคิดเครียดกับสิ่งเหล่านี้เนาะ ก็เชื่อว่าจะมีผู้ซอยครับ เชื่อว่าสิมีผู้ให้ความฮักความแพงสำหรับบ้านฮักศรีวิไล หรือว่าบ้านอาจารย์ภูศรีวิไลที่เพิ่นใช้เป็นหม่องถ่ายทอดผลงานนะครับ หม่องเพิ่นพาลูกพาหลานมาฝึกเป็นนักร้องเป็นหมอลำนะครับ ใน บ้านฮักศรีวิไลนะครับ ฟังเพิ่นเว้านะครับ ก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจในความรู้สึกนั่นนะครับ ก็อยากให้เพิ่นมีกำลังจิตกำลังใจนะครับ มองข้ามปัญหานะครับ ทุกปัญหานะครับ มีทางแก้ไขนะครับ บ่มีทางตันดอกครับนะ ก็คันมันตันเฮาก็กลับมาหม่องเก่านี่ล่ะ มันก็ต้องย้อนกลับมาทบทวนมาคิดนะครับ มันก็มีทางออกอยู่ดีนะครับ บ่ได้หมายความว่าเฮาจะลุยไป แม้ตันยังสิไปอยู่ มันเป็นไปบ่ได้นะครับ เฮาก็ต้องกลับมา เชื่อว่าสิ่งดีๆ สิเกิดขึ้นกับอาจารย์ภูศรีวิไลแน่นอน แล้วก็น้องธิดาลาวเนาะ ซึ่งน้องธิดาลาวก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งนะครับ จากฝั่ง สปป. ลาว มาอยู่กับอาจารย์ภูศรีวิไล เอามาฝึกร้องฝึกลำ เอามาเป็นลูกบุญธรรม ก็ขอพระเจ้าเมตตาเนาะ ให้น้องธิดาลาวนะครับ ได้พบพ้อแต่สิ่งดีๆ นะครับ น้องก็เป็นคนตั้งใจ เป็นคนฮู้บุญฮู้คุณ เป็นคนเว้าง่ายสอนง่ายนะ อาจารย์ภูว่านะครับ อยู่ง่ายกินง่ายนะครับ ก็ต้องศึกษาต้องเรียนรู้นะ ด้านภาษาเท่านั้นนะครับ ที่เฮ็ดให้ยังจะต้องปรับนะ แต่ว่าน้องธิดาลาวนี่มีเอกลักษณ์พิเศษ หรือว่ามีพรสวรรค์พิเศษคือความจำ ความจำ ความเอาใจใส่ตั้งใจมันก็สิได้ครับ ภาษาทุกภาษานะครับ ที่จริงภาษาพี่น้องฝั่ง สปป. ลาว กับฝั่งภาคอีสาน ฝั่งไทยนี่มันบ่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นคล้ายๆ กันนั่นล่ะ เพียงแต่ว่าจริงๆ ภาษาไทยนี่พี่น้อง สปป. ลาว เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย เพิ่นก็เว้าไทยครับ คนมาเฮ็ดงานอยู่กับประเทศใดก็ต้องเว้าภาษานั้น เพื่อความการสื่อสารกันกับนายจ้างกับหัวหน้านะครับ เพื่อว่าสิเข้าใจกัน แต่เฮาบ่ได้ภาษามันก็ลำบาก ฉะนั้นภาษาในโลกนี้นะครับ มันมีหลาย แม้แต่ในประเทศเดียวกันก็ยังมีหลากหลายเผ่าพันธุ์นะครับ คำว่าลืมชาตินี่บ่มีผู้ใดลืมหรอกครับ เกิดอยู่ไสถิ่นใดก็คิดฮอดอยู่หั่นนะครับ คือกันกับพ่อใหญ่อ่อนนี่เกิดอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ถือว่าเฮาก็ฮักบ้านเกิดแผ่นดินเกิด หรือแผ่นดินไทยของเฮา ไปอยู่ไสมันก็ต้องคิดฮอดบ้านเจ้าของ ก็คือผืนแผ่นดินไทย พี่น้อง สปป. ลาวนะ เกิดอยู่ลาวเพิ่นก็ฮักเมืองลาวนะครับ ไปอยู่ไสก็ตามเพิ่นก็ต้องฮักกลับมาให้ความฮักความแพง หรือว่ากลับมาอุดหนุนบ้านเมืองของเจ้าของคือกันนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ ที่เพิ่นมาทำงานอยู่เมืองลาว เสร็จภารกิจเพิ่นแล้ว เพิ่นก็กลับเมือบ้านนะครับ สิว่าเพิ่นลืมบ้านบ่ได้ครับ เพิ่นก็กลับไปใช้ภาษาบ้านของเพิ่นคือเก่านะครับ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจอาจารย์ภูศรีวิไลที่จะฝึกน้องธิดาลาวให้ใช้ภาษา <coughs> ให้มันถูกต้องภาษาไทย เพื่อว่าไป บันทึกเสียงนี่มันต้องได้ใช้ภาษากลางภาษาไทยครับ ในการบันทึกเสียงมันก็จะเฮ็ดให้ออกเสียงให้ถูกต้องนะครับเนาะ มันก็บ่หลายดอกครับ มีนิดๆหน่อยๆ น้องธิดาลาวเก่งครับ เก่ง เก่ง สามารถที่จะเฮ็ดได้ สามารถที่จะฝึกได้นะครับ <coughs> จั่งใดก็ดีนะครับ เห็นอาจารย์ภูศรีวิไลก็เพิ่นย่างไปนำป่าเขาหรือในที่ที่หม่องเพิ่นอยู่เนาะ ก็คงจะเป็นบรรยากาศหนึ่งที่เพิ่นมีความรู้สึกว่า โอ้ยเนาะ คันได้ถนนหนทางเข้าที่เส้นที่ว่านี่ มันก็สิเข้าบ้านได้ง่าย จากถนนใหญ่ปั๊บเข้าไปโลดนะครับ ใช้เวลาหน่อยๆ แต่ว่าคันเพิ่นบ่ได้ครับ เพิ่นสิได้โค้งไปไกล นั่นก็คือความยากลำบาก พี่น้องครับ ซอยกันให้กำลังใจเนาะ อาจารย์ภูศรีวิไลผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ ให้เพิ่นมีเงินที่จะเอามาซื้อทางเข้าบ้านให้ได้ เป็นกำลังใจนะครับ ขอให้แม้แต่เงินที่ว่าเขาแฮกไปนั่นก็ขอให้ได้กลับคืนมานะครับ เชื่อว่าฟ้าสวรรค์เมตตานะ ฟ้าสิประทานพรให้นะครับ ก็เป็นกำลังใจอาจารย์ภูศรีวิไล แม่ผึ้ง แล้วก็ทีมงานศรีวิไลสู่คน โดยเฉพาะน้องธิดาลาว ขอเป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ต่อไปนะครับ อย่าท้อ เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อนะครับ วันที่ 10 นี่ก็จะปล่อยเพลงแล้ว เพลงของแม่ฮันนี่เด้อพี่น้อง ผมก็ยังมาถือโอกาสเชิญชวนพี่น้องมาฟังเพลงนะครับ ให้น้องธิดาลาวหลายๆกันนะครับ พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนเพลงสู่หม่องสู่บ่อน FC พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาว อาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิให้กำลังใจสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆ แล้วก็พ่อใหญ่อ่อน อ่อนซ้อนเสียงพิณ กระท่อมชมจันทร์ channel ก็คือเก่านะครับ ลุงอ่อนป้าเปียกก็สนับสนุนให้กำลังใจสู้ๆเด้ออาจารย์ภูศรีวิไลครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงไลฟ์นะ ลงคลิปนะครับ สวัสดีครับ